คลิปนี้ค่ะแม่หญิงมาชวนทุกคนฝึกพูดประโยคที่ใช้ รูปไวยากรณ์คาโดค่ะแล้วก็ค่ะ มาดูกันนะคะว่าใช้อย่างไรนะคะ ในกรณีที่ เป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำถามเหล่านี้นะคะ หน้านี้อะไรอิจิเมื่อไหร่ดาเรใครโดโก ที่ไหนนาเจ ทำไม แล้วก็จะตามด้วย ค่ะแล้วค่อยตามด้วยคำกริยาตัวที่สอง คำกริยาตัวที่สองอย่างเช่น วาคารุแปลว่ารู้ ชิเตอิรุหรือชิเตรุ แปลว่า รู้ รับทราบ ถัดมาโอโบเอเตอิรุ จำได้ชิตมงซึรุ ตั้งคำถามหรือ ถามสอบถามคิคุ ถามสอบถามหรือฟังทัซึเนรุ นี่แปลว่าถาม ถัดมาโอชิเอรุ แปลว่าสอน ถัดมานะคะ คิเมรุ ตัดสินใจ ถัดมาชิดาเบรุ ค้นหา ข้อมูล ถัดมารูปลองทำนะคะคำกริยาผันเป็นรูปเตฟอร์มแล้วก็ตามด้วยมิรุ มา ในกรณีที่เป็นประโยคที่ขึ้นต้น ที่ให้ตอบ ใช่หรือไม่ใช่อย่างนี้นะคะ เราจะตามด้วยคาโดค่ะแล้วก็ตามด้วยคำกริยาตัวที่สองตัวอย่างของคำกริยาตัวที่สองอย่างเช่นวาคาราไน ในรูปภาษาพูดถ้าแบบสุภาพคือวาคาริมาเซน แปลว่าไม่เข้าใจไม่รู้ถัดมาชิริมาเซนแปลว่าไม่รู้ ในภาษาพูดคือชิราไน ถัดมาคีเตมิมัสคือลองถามดูถ้าในภาษาพูดจะพูดว่าคีเตมิรุ ถัดมา มโยเตอิมัส ในภาษาพูดจะพูดว่า มโยเตรุหรือมโยเตอิรุแปลว่าสับสนถัดมาชิมไปกุ้มใจกังวลใจ แต่ถ้าในกรณีที่ ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำถามเหล่านี้นะคะหน้านี้อะไรอิจิเมื่อไหร่ดาเรใครโดโกที่ไหนนาเจทำไมแล้วก็ตามด้วยอึนเดสกานะคะ เราจะผันตัวกลุ่มคำนี้กลุ่มประโยคนี้ให้มันเป็นคำนามเสร็จร้อยแล้วก็จะตาม รวมโดยรวมกับคำว่าโนกะ โนแล้วก็คะนะคะคือโนกะ แล้วก็จะตามด้วยคำกริยาตัวที่สอง คำกริยาตัวที่สองอย่างเช่นวาคารุแปลว่าเข้าใจ 知っているหรือ知ってるแปลว่ารู้覚えているหรือ覚えてるแปลว่าจำได้質問するตั้งคำถาม หรือถาม 聞くถามหรือฟัง尋ねるถาม教えるสอน決めるตัดสินใจ調べるค้นหาข้อมูล แล้วก็รูปไวยากรณ์คือลองทำคำกริยาผันเป็นรูปเตฟอร์มแล้วก็ตามโดยมิรุ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ田中さんはいつ来ますかแล้วก็อีกหนึ่งประโยคก็คือあなたは知っていますかนี่คือสองประโยคจะเอามารวมเป็นหนึ่งประโยคนะคะ โดยจะพูดว่าあなたは田中さんがいつ来るか知っていますかอันนี้ฟังดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเนาะมันเป็น pattern ประโยคสุภาพ แต่ถ้าเกิดจะพูดแบบเป็นภาษาพูดโดยตัดคำว่าあなたはออกไปนะคะ ก็จะพูดแบบนี้ค่ะ田中さんがいつ来るか知ってる知ってるตัดออกไป หรือจะพูด知っている知っているนี่คือมันสะดุดปากคนญี่ปุ่นเขาก็จะตัดตัวอักษรอีออกไป อันนี้ไม่ได้คิดเองนะคะ อันนี้เป็น pattern ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ知ってるคุณรู้ไหมว่าคุณธนากะจะมาเมื่อไหร่ ถัดมาในกรณีที่ประโยคผันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาลองฝึกพูดกัน何を食べたか覚えてるพูดช้าๆนะพูดเร็วๆ ไม่ต้องฝืนพูดเร็วก็ได้ค่ะ ค่อยๆฝึกพูดเนาะพูดอีกครั้งค่ะ何を食べたか覚えてるจำได้ไหมว่ากินอะไรไป มาこれは誰の傘かわかるรู้ไหมว่าอันนี้ร่มของใครหรอいつアメリカへ行くかまだわからないยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปอเมริกาเมื่อไหร่明日6時に起きられるかどうかわからないไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะตื่นตอน6 โมงได้ไหมどうして会議の時間が突然変わったのか説明してくださいกรุณาอธิบายมาทีว่าทำไมถึงเปลี่ยนเวลาประชุมกระทันหันคำว่า突然แปลว่ากระทันหัน変わるเปลี่ยน会議ก็คือการประชุมจิกังก็คือเวลา会議の時間คือเวลาประชุม ถัดมาค่ะ 一人で行けるかどうかわからないけど、とりあえず行ってみるแปลว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถไปคนเดียวได้ไหม แต่ก่อนอื่นจะลองไปดูก่อน ฮิโตริเดะ คือทำอะไรโดยคนเดียวโดยตัวเองเนี่ยนะคะ ยังไงลองฝึกพูดดูนะคะ เป็นประโยคที่ ฟังดูเหมือนจะยาก แต่ถ้าเราทำความเข้าใจดีๆคือ ภาษาญี่ปุ่นมันเป็นประโยคยาวใช่ไหม เขาจะรวบให้มันเป็นประโยคเดียวกัน แล้วก็จำหลักการไปใช้ ไปพูดบ่อยๆ เราไปใช้งานให้บ่อย เท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วจะมีความมั่นใจในการใช้ภาษาญี่ปุ่น มากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามทั้งเพจ เรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่น แล้วก็ช่อง YouTube แม่หญิงเจแปนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ